สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ครับวันนี้มา Cover Fire กันต่อนะครับกับอีเวนต์นะครับ Zombie Revenge ทู กำหนดฉายณตอนนี้ละไปลุย โอ้มีสี่วันนะครับ Day วัน Day ทู Day ทรี แล้วก็ Day โฟร์ นะครับ Underground นะ วันนี้เราไปเริ่มกันที่ Day วันนะครับ พร้อมนะครับพร้อมเราไปแล้วนะ Underground นะครับ ค่อนข้างตื่นเต้นนะลุยครับ อุ้ยมีแบบกำลังกินศพเลยนะ อีตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ย เอ้า แป๊บเดียวเป็นไอ้นี่นะเป็นซอมบี้แล้ว คนที่โดนกินอ่ะอยู่ดีเป็นซอมบี้เฉยเลย เมื่อกี้คนที่นอนอยู่อ่ะ ช่วงโหลดกระสุนจะส่วนมากจะโดนช่วงนั้นแหละ ผ่านแต่แรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้น่ากลัวจังเลย ได้สายฟ้านะได้กลับได้อัปเกรดนะ ไปครับสำหรับเตวันดันสองนะครับ ลงไปครับรถไฟใต้ดินนะ เฮ้ย โหเกือบ มองไม่เห็นในตัวทาง ซ้ายมือนะครับ โหลดรอไปเลย ด่านสองไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไปครับ แต่ได้สามการ์ดนะ ไปครับ ด่านที่สามนะครับ โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เฮ้ย เอ้าโดนกัด โดนกัด โอ้ยโดนกัด โดนกัดไปหนึ่งทีครับ ไอตัวหัวเหลืองๆเนี่ย ตัวกัดเราเลยนะ โอ้ยโดนกัดโดนกัด กดไม่ทัน ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ไปครับด้านสี่ครับลุย โอ้เพียบเลย ผมรู้สึกว่าแม็กกระสุนมันเยอะขึ้นนะ ใช่ไหมสามสิบหกเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าจะไม่ถึงสามสิบแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสามสิบสามแล้ว ตอนนี้แม็กกระสุนจะเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะ มาไอตัวเหลืองมาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับไอตัวเหลืองมาอีกแล้วนะครับ วิ่งมาใส่แล้วก่อนเลยนะครับ มันต้องสู้ได้โอ้โหโอ้โหกระทืบหน้าไปถึงทีนะครับ ไปครับ ตาสุดท้ายด่านห้าของ Day one นะครับลุยครับ นี่ไอตัวนอนๆนี่ ต้องบอกว่าซัดก่อนเลยนะ โอ้โหเพียบเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย กระสุนหมด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รับรางวัลก่อน รับรางวัลก่อนนะครับ สำหรับ Event Zombie Revenge ทู นะครับ Day วันนะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ Day ทู Day ทรี Day โฟร์ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคลิปถัดไปแล้วกันเพื่อนๆนะใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ Cover Fire ครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ